วันนี้มาทำอะไร
มาซื้อกับข้าว
มาซื้อกับข้าวเย็นนะครับ
มาซื้อกับข้าวตลาดนัด
ไปดู วันนี้แม่จะทำอะไรให้กินก็ไม่รู้ ต้องไปดู
ถ้าถ้ามีสำเร็จก็ซื้อสำเร็จไปเลย
เออ ซื้อสำเร็จไปเลย ใส่ชุดนี้มาซื้อเลยใช่ไหม เออ
อุ้ยมันก็อยากไล่เธอนี่
ยังแจ๋วจริงๆ ไม่ใช่สามสิบแล้วห้าสิบเจ็ดอุ้ยยำมะม่วงก็มีอะไรอย่างไม่กินหรอกกินแบบท้องเสีย ไปไปต้มเนื้อลาบหมู เป็นตลาดแบบบ้านๆเนาะแม่เนาะ
อันญี่ปุ่นเขาขายคือกับเราเราต้องเดินไปก่อน
อ่าเดินไปก่อนเดินไปก่อนอ่ะเดินไปก่อน
เราต้องเดินหาก่อน เนี่ยว่ะ
โอ้ยน่ากินทุกอย่างเลย
<laughs> ผมเรากินปลา
ไหนแม่
เรากินปลา
อยากกินก็ซื้อ
มันมีผักสลัดบ่ล่ะ
มิตามิตาดีค่ะ
ผักกาดมันใส่
โอ้ยอันนี้กระแสเพื่อกันล่ะค่ะ
อยากกินอะไร ไปดูก่อนไหม เดินไปดูก่อนไหม
เดี๋ยวคันนั้นคันเฮาบ่มีกับข้าวมันสิมาซื้อปลา
โอเค
ไปเบิ่งกับข้าวบ้านๆทั้งนั้นก่อน
ได้ได้ได้ไปไปอ่าเดินตลาดสาวหมวย สาวจีนอ่ะเดินตลาดนะครับ เป็นตลาดแบบว่า หมู่บ้านนะครับ บ้านซำเออ
ไปเบิ่งพี่ก้อนสมผักอยู่พี่
อ่าเดินดูเดินดู เออพูดนะพูดนะ
เอฟ ซี แล้วเนาะ
อ๋อ เอฟ ซี เราเหรอ
ทุกมื้อนะถ้าบ่มีตลาดนะเขาสิมาขายอยู่นี่หลายเด้
อ๋อ อ๋อ ที่ว่าจะเป็นมุมตรงนี้ที่แม่เคยบอก
เออ อืม
เออ แม่ก็จะพามาดูกับข้าวก็จะเป็นมุมนี้เขาจะขายทุกเย็นเนาะ
มาซื้อสมผักให้แม่นา ขายทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นด้วยถ้าไม่มีตลาดนัดตรงนั้นไง
อ๋อตอน โอเค เออ
รู้จักบ่รู้จักกัน
อ่ะเราไปดู วันนี้เราจะได้อะไรกินเรามาลุ้นกันนะครับ
มาหาซื้อแนวกินตัวเอาคือบ่มีคือบ่มีแนวกินสำเร็จแล้วมาที่นี่
อยู่นี่เด้มีแต่แนวกินตัว
เดี๋ยวย่างหาเบิ่งก่อน
อ่าเดิน
อันนี้หมกอะไร
หนูหมวกกบจ้าลาบไก่
อันนี้อีหยังนี่
เออ
บ้าน ซุปบักบี้
อาซุปบักมี่
นี่ซุปบักมี่ค่ะซุปบัก
ขายอะไร ซื้ออะไร
ลาบไก่บ้าน
นี่นะครับ
บ่รู้อ่ะเอ้ย
อ้อมกบจ้าหมก
ออมกบก็มี
สสมผักกาดบ่มีแมันบ่มีแต่สมผักแป้นแม่นบ่
ห่อหมกอะไรอะครับ
เอาสมผักกาดมาเนี่ย
หมกอีหยังนั่นแม่
หมกหมกอีหยังก่อ
หมกกบ อันนี้หมกหนูจ้า
โอ้หมกหนู
อันดูแล้วหาเห็นแล้วหนูหนูใหญ่นะนะ
หนูใหญ่ อ๋ อ
ซุปบะหมี่จักบาทนี่
สิบบาทจ้า
อืม
เอาสองถุงจ้าละเอาเอาสมผักกาดมา แม่นาแม่นากินสมผักเสียนว่าเป็นดอกมันเหม็นน่ะ
กินเป็น
เอาสมผักกาดมายาย
จ้าจ้าโอเค หกคูณสิบสี่จ้ะ จ้า
เอาอันนั่งเหมือบ่มาติมื้อนี้
นั่งเหมือญาติมาเยี่ยม
อ๋อเหรอ
เอาอีหยังอีกเลย ยากเนาะ
เอาส้มผักสองถุง
แซ่บแซ่บ
เป็นไปล่ะ
เป็นแล้วจ้าเป็นแล้วโว้ยจ้าสีผมเด้เนาะ
<chuckles>
เหยียดสีผม
เออเออเออ
สวยแล้วเนาะ
ยี่สิบบาท
ฮะ คือบ่มีโอ๊กอันเขางานแต่งงานเร็วๆ งานใครผ่านเนี่ย งานแต่งงานสองงานผู้น่ะ
หวานทอนแนวใส่ผมฟองผมไม่ยืม
ยายเป็นกบอีหลีป่ะนี่
กบอีหลีกบอีหลีจังไดเนี่ยผู้เอากบมาให้น้องแล้วไปใส่อ่ะ
บ่แม่นจมูกแมวน้อยเด้อ
โอ้ยถ้าใครข่อยเอาอันนี้มาใส่ให้แล้วมึงจะถูกบอกถูกซะ
ติ
เจ้าอย่าบอกนะว่าไม่ตีน
ซื้อไป ซื้อไปให้คุณพ่อเบิ่ง
เส้นฉันได้ผู้ไปนั่งเฝ้าห้อง
ที่แรกเขาว่าสิเอาปลาเผาเขาบ่กินหรอกเนาะเขากินของสิเนาะ แล้วก็ซื้อหวานด้วยไปซื้อหวานที่นั่นด้วย
กินอะไร อ่าซื้อหวานซื้อหวาน
กินอาหารบ้านๆกันมื้อนี้นี่แหละค่ะแล้วก็เอาซุปบังมีสองอัน
จะ
กระมกกบไปให้คุณพ่อคุณพ่อได้กินกบอยู่ มันเป็นมีแต่ปีติละยาย
วายกบหลายกระดอเนาะ
มันมีแต่ปีนี่มีกบจากตอน
ข้าวบาท กบสิบตอนปีสามอันหนึ่ง
กบสิตอน
นี่เลยสิบตอนนอนไก่เว้ย ใจก็จะของ
มุนาไก่เบิด <laughs> อีหลีบ่ยายหวาน
เอา
นอนมีแต่ไก่
กบอีหลี
นอน
บัดไก่อยู่ใส่บ่มีไก่หรอกเขาบ่เห็นไก่อย่างเดียวจะบ่บอก นั่น
เออน่าจักบาทเนี่ย
สิบบาทจ้าเอาหมกกบจ้าหมกค่ะ
อันมกจักบาท
หมกละยี่สิบจ้า
อันเอาไปให้คุณพ่อมกเดียวก็พอพอแล้วเรามากินกบบ่พาเรากินจักปีแล้วเราก็ได้บ่ได้กิน
พ่อบอกค่ะ ใส่เบี้ยมันจังค่อยสิบ่งอ
อ้าวแล้วแต่
หวานใส่ไอ้ บีเกหนวม
เอาอะไร
แกงไก่บ้านหรอ
บ่
มาละสิบบาทจ้ะ
ผักซีนี่
ซื้อซอยแน่จ้าจังมีผู้สวยๆรอๆมาหน้าร้านโอ้ยเอาแล้วจ้ะหกหก
เอาหมูกรอบอันนึงได้แม่นบ่ วันนี้เราไปซื้อหวานเรากินอาหารบ้านๆนะวันเนี้ย
สี่ห้า
เก่งกินอะไรคะเนี่ย
เจ็ดแปด
เอาเก่งจะกินยัง
เออกินได้
เก่งกินอะไร
เดี๋ยวไปดู
เออไปเบิ้งของอาหารอีกเก่งจะกินอะไร
อันนี้แกงไก่บ้านใส่บักแป้งเอาบ่ค่ะ
กินอะไรได้หมด
ตัวนี้
บ่
มีจ้าง
กินพะโล้ไหม
ไหนพะโล้
นั่นนี่พะโล้
เออ กินพะโล้ก็ได้
เดี๋ยวเท่าไหร่ยาย
แปดสิบจ้ะ
ไปซื้อพะโล้มีพะโล้ป่ะนั่น
นี่ค่ะพะโล้
อ้าไปซื้อพะโล้ให้เก่งพอดีแม่ไม่กิน
นี่นี่นี่สิบบาท
เออไปจะบาท
เป็นเก้าสิบจ้า
เป็นเก้าสิบ
ก็บอกพอหน่อย นี่สิบบาทได้สมหัว
บาละ
จ้าละฮะจะได้อีก
เอาเอายังโอ๊ย
เอาเอาซอยกว่าอีกแบงทีนี้บักทั่วนี่ดิ
บักทั่วเยอะแยะ
บักทั่วสิบบาท
บักทั่วอยู่บ้านเยอะแยะยายถอนมาเลย
โอ้ยซอยเดี๋ยวนี้ละจ้าย่านถือจับ
เอามาไปเบิ้งพะโล้กัน
โอ้ยก็บาท มันอย่างนั้นมันเข้าบาทสิบบาทนี่ละ
พะโล้จักบาทเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
อันนี้มันยังนี่
อันนี้ยี่ยี่ห้าบาทจ้า
เก่งกินคนเดียวได้ไหมเนี่ยแม่ไม่กินนะเนี่ย
ได้
เป็นใจจะกินเยี่ยม
เอาขาหมู
เสือไปหลาย
เธอชอบขาหมูไหม
เอาถุงใหญ่ก็ได้
เออเอาถุงนี
ถุงเดียวพ้อ
เออถุงเดียวเพราะว่าแม่ไม่กินนะพะโล้แม่ไม่ชอบ เพราะว่าได้โมโกไปให้พ่อแล้ว
เออ
กินจากมือเจ้
ฮะ
กินจากมืออาหารเนี่ย
เอาก็กินข้าบเดียวตัว
หลายคน
ตู้คอยกินหลายเนาะยาย
โอ้คุณค่ะ
คอยกินแต่ละคาบคอยกินเบิด
ฉันอยากกินหลายแต่ว่า
ฮะ
มันอยู่บ่ได้ช่องแตก
พวกเจ้ากินหลายบ่ทอคอยกินหลายดอกยาย
เออ
หยัดลงหยัดลงค่ะ
<laughs> ไป มา มาจะถืออันนี้
ไม่ไม่ถือ
ไป ไปซื้ออะไรหมดแล้วเนาะ ซื้อหวาน
ไปซื้อมาฮะ อีหยัง บ่ละบ่อยาก เอาก็ยังซื้อแล้วพี่ปอบ
ใส่ซอกผมนะ
เอาก็งามแล้วเนาะ <laughs> ไม่วะ หวานหวานอีเกียวนะถ้ามันยังมันจังแสบด้วยน่ะ
เออ
หน้าหวานอยู่นั่นน่ะที่ที่โฮมสัปปะโทนอยู่นั่นน่ะ หวานอีเกียวมันแต่ว่าแม่อันแม่ซื้อบวชบักอื้อมาแต่มื้อเช้านี้ใส่ตู้เย็นไว้อยู่มีสามถุงน่ะ
ก็ไม่ต้องซื้ออีกไง
มันจะบูดไหมอ่ะ
ไม่บูดหรอกใส่ตู้เย็นไว้แล้ว
ไม่มันเผื่อมันบูดแล้วซื้อหวานที่นี่ไป
อ่ะซื้อตรงนี้ให้จบเลยอ่ะ
นี่เราเฮาก็แล้วแรงแล้วเนี่ย
อ่าแล้วแรง
เพราะข้าวเจ้าก็เหลืออยู
จ้า
่
ไป วันนี้มีโอกาสได้มาตลาดกับแม่ นี่ตลาด อันนี้ตลาดเย็นเนาะ เหลือตลาดเช้า เดี๋ยวเราค่อย
ตลาดเช้า
มาลุ้นกัน
พรุ่งนี้นะคะ
ว่าจะได้ไปไหม
จะไปปะเก่งจะตื่นทันไหมล่ะ
แม่ไปตีโมงนะ ตีสองตีสาม
ตีตีสามถึงตีสี่นี่แหละ
เออ
เขามาอีกเขามาพี่อีกมาซื้อหวาน <laughs> อุ้ย ปลาก็สิเบิดแต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้กินปลาเราซื้ออันนี้มาแล้วค่ะไปเห็นอันนี้จ้า ที่เราไปกินปลาอยู่
ไหน
คุณหอยแครงเพิ่นน่ะมื้อนี้บ่ได้บ่ได้กินบ่ได้กินอันห่อปลาแม่กินแล้วมื้อนี้มื้อนี้ ซื้อหวานนี่มะ เพื่ออันนั้น เพื่อเท่าไหร่ก่อ
มีอะไรบ้างเอาลอดช่อง
อันนี้ เอาลอดช่องเหรอ ไหนลอดช่องอยู่ไหนอันนี้สิงคโปร์จ้า
อ๋อเหรอเออเออ
สิงคโปร์ อันนี้มันยังนี่กล้วยตี อันนี้มันเหรอเออท่าน เรียบร้อยนะคะ นี่เท่านี้เขาก็แล้วแรงเลยได้เก่งเพราะว่าเตงเราก็มีถั่วเราก็มี
อ๋อ เออ
พี่คะ เอ๊ะยังก็หนูลืมซื้อ
บ่รู้อ่ะ
อุ้ย
ฉันฉันชื่อยังไงฮะ
เออ
คอยซื้อไงฮะ
เห็นพี่ตามไม่นั่นแหม
เห็นพี่ตาม ตามตลาดนัดสิ
ตำตำแหม
เห็น เห็นเห็นอยู่ใส่คะ
เห็นอยู่ในเพจค่ะ
เพจอะไรคะเพจ
หนูก็จำบ่ได้หนูเห็นพี่ดูอยู่
เพจอะไร นี่ไงเจ้าของเพจ
แม่หอยแม่หอย
เอออะไรแม่หอยนี่แหละ
นี่ นี่ไงเจ้าของเพจเขาน่ะ
เอ อ นี่
หนูเบิ่งเรื่อยอยู่
นะ
เออ นี่นะครับ
อัน อันเบิ้งใหญ่เห็นคนเบิ้งคนผู้ให้ตี
แม่นดอกคนผู้ดีกระดอก
เออสวย
อีดีป่ะ
สวยแม่น
สวยจริงไหม อย่ามาตัวลาเด้อ
สวยมาก
<laughs> ลาพะนะ
อย่ามาตัวลาเด้ออ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ขายดีบ่จ้า
ขายดีที่สุดในโลกค่ะ พันเธอซื้อยัง
ค่าลาบหมูยี่สิบ
จังว่าน้องพาหลานมาเล่นเนี่ย
เออกันมาเรียนด้วยกันล่ะล่ะ
<laughs>
อยู่ใส่
หมื่นบ่ค่ะ
อยู่ใส่กันไม่ได้บัตรนะคะ
ปะปะ
ผักเขาก็มีอยู่ ผักอยู่บ้านก็มีหมักแข้งเขาก็มี
เออเรามีเรามี
เพราะอะไรล่ะน้อยกินเขาอันนี้ได้แล้ว
อืม เออเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เราก็ได้ ของมา
ฮัลโหล อันหนูหนูสอนซื้ออะไรจ้า
ชื่อหมักแตงโมค่ะ
หมักแตงโมฮะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะฮันนา เอฟ ซี ละโหมดเลยนะ
เอ อ
เอฟ ซี ละโหมดเลยนะเอ้าเธอจะมาซื้ออย่างนี้
เอฟ ซี เราหมด F
อ๋อหนูสิมาช้อป่ปิ้งไหมคะแม่หอย
นี
ไอ้ขายแบบเก่งมากไหมครับ
เออ
อันนั้นนะ
ปกติ
เลิศ
ปกติไม่ชอบกล้องนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยชอบกล้องเลย
เออ เออ
เอาเอาแตงโมให้บาทนะครับ
เออ
หนูสอนมา
ใช่ เอฟ ซี แม่หอยค่
จ๋าว่าไงคะ
เออ เอฟซี
ะ
เอฟ ซี นี่นะคะ
ไม่ไม่ได้ไปขายของสินะ
เอามาตั้งแต่ไปอ่ะหลานแต่งงานมือเนี่ยงานหัวก็แล้ว
นี่นะครับ
เอาแตงโมให้หวานนะ
อันน่ะ
เออ
อันนั้นน่ะ
เอาแตงโมแล้วเด้อ
เออ
อันน่ะ
หัวแล้วหัวแล้วหัว
แตงโม
อ้ายเลิศอ่ะ
แล้วเอวดีแท้วะ
โอ้ยปากดีครับก็
ไปบ้านกันเด้อจ้า เอาแล้วเหรอเด้แล้วเด้ซื้อแล้วเหรอเด้
คุณแม่สิกลับแล้ววะจ้า
เมน
มาเสิร์ฟแตงโมมันก่อนเนี่ย
บายบาย
ฮะ อิหยังก็
มาเสิร์ฟแตงโมมันเนี่ย
ซื้อแตงโม
อัน แตงอยู่บ้าน
สามร้อยสามร้อยห้าสิบครับผม
แตงอยู่บ้านมีอยู่ซื้อมา
เออ
เอาเกือบมีก็ได้ก็ซื้อก็อีกก็ได้
ซื้อมาแต่มื้อเช้านี่จ้า
เอาคนดังคนดังซื้อแตงโม
เอา
ซื้อซอยแน่
อันบ่แม่นหยังตัวซื้อมาถุงบักใหญ่หนึ่งมื้อเช้านี่
เอาดิกันซื้อส่งให้ได้
บ่ล่ะ
มีอีกว่าผมนะก็อยากได้แต่แม่
มื้อเช้านี่ซื้อมาแล้วร้อยหนึ่งแล้ว
ผมคุณแม่แม่ ไม่อยากได้แต่ แม่กันเลิศเนาะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าฝันฝันว่าผมมันสีชมพูตื่นขึ้นมามันเลยสีชมพูเลยนะ
เลิศ
เออ
เอาซอยได้ยังหายที่บาทได้น่ะ
อันนั้นก็ซื้อมาซื้อมาถุงบักใหญ่หนึ่งแล้ว
มาฝันว่าอยากได้
อยู่ตลาด กินมันเบิดก็ได้สูไปบ้านก่อน
บ๊ายบายครับ
เคจ้า แค่นี้เราก็แล้วแรงแล้วเนี่ย
เออแล้วแรงแล้วแรงไป นี่ครับ
ตีสองหัวมีคนสนอาบที ตีสองหัวมีคนสน